ถ่ายไม่ชัดสักครู่เอปาปูครับ <laughs> น่ารักเชีเเยวไปกนเสร็จแล้วรีวิวยกออกมาได้เลยลูกเอา มันจะไปนั่นนี่ไงมันเห็นช็อกโกแลตซะก่อนร้วๆไงนะหน่อยหนึ่งสองสามริ้ิวโบก,กินยังดื่มดำกแต่ทำไมต้องผ่านที่วรื่ังประกาศอยู่มีตังไหนที่เรื่ประกาศ